วันนี้เราจะมาพูดถึงขงเบ้งกันสักหน่อยนะครับ อย่างที่ทราบดีว่าขงเบ้งเนี่ยเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ช่ำชองในตำราพิชัยยุทธพิชัยสงครามต่างๆ สามารถที่จะวางแผนวางกลอุบาย แล้วก็หล่อลวงให้ศัตรูนี่เข้ามาหลงกลได้อยู่บ่อยๆ ครั้ง ซึ่งในตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าทางฝากของสุมาอี้หรือศัตรูที่เข้ามาเนี่ย ไม่ได้คิดเฉลียวใจในแผนการของขงเบ้งเลยแม้แต่น้อย โดยความที่มีแผนที่เหนือชั้นเหนือเมฆ จึงทำให้ได้รับชัยชนะอยู่ตลอดนะครับ แต่ว่ามันก็มีอยู่บางครั้งที่ แม้ขงเบ้งจะวางแผนจะเตรียมการอย่างไรมีขุนศึกที่ดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะทำการได้สำเร็จ ยกตัวอย่างเช่นในตอนที่ไปบุกวุยก๊กครั้งที่2ระหว่างที่จะเดินทางไปที่เทือกเขากีสานเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับเขาเดียวนี่แหละ ชอบไปกันจริงๆนะเขากีสานเนี่ย ที่แถวบริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองตันฉอง ซึ่งเมืองนี้นี่ขงเบ้งเห็นว่าเป็นเมืองที่มีทำเลที่ตั้งนี่เหมาะ เป็นจุดยุทธศาสตร์ไม่ได้ต่างไปจากเกเต็งเลย ก็เลยอยากที่จะยึดไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ฝ่ายทัพของตัวเองเนี่ยได้เปรียบ แต่ว่ามันก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งก็คือไอ้เมืองนี้เนี่ยมันไม่ใช่เมืองธรรมดานะ แม้จะเป็นเมืองเล็กๆเนี่ยแต่ก็แข็งแกร่งนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้ขงเบ้งเนี่ยถึงกับปวดหัวนะครับโอ้ไมเกรนขึ้นต้องกินยาพาราไปหลายแผงเลยทีเดียว เรื่องราวจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เรื่องราวจะเกิดขึ้นในตอนที่ขงเบ้งเนี่ยยกทัพไปบุกวุยก๊กครั้งที่2นะครับ ซึ่งเส้นทางที่จะเดินทัพไปเนี่ยก็คือเส้นทางเดิม คือมุ่งไปทางทิศเหนือผ่านบริเวณเขากีสาน ในครั้งนี้เนี่ยขงเบ้งได้มอบหมายให้อุยเอี๋ยนเป็นกองหน้านะครับ ส่วนตนเองนั้นจะคุมกำลังคุมกองทัพเนี่ยเป็นทัพหลวงติดตามไปในภายหลัง ทางฝากของวุยก๊ก เมื่อสุมาอี้รู้ว่าขงเบ้งยกทัพมาแล้วเนี่ย ก็ได้นำเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปกราบทูลให้แก่พระเจ้าโจยอยฟังนะครับที่เมืองลกเอียง ซึ่งตรงนี้เนี่ย สุมาอี้ก็ขออาสานะครับบอกว่าจะนำกำลังเนี่ยไปต้านทัพของขงเบ้งไว้ให้ได้ โดยจะนำอองสงซึ่งเป็นขุนศึกผู้มีฝีมือห้าวหาญมีพละกำลังที่สามารถจะถือง้าวหนักได้ถึง60 ชั่งเนี่ยไปด้วย พระเจ้าโจยอยเมื่อได้ฟังดังนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกพอใจนะครับจึงได้อนุญาตให้สุมาอี้เนี่ยนำกำลังทหารแล้วก็อองสงเนี่ยออกไปออกรบ ทางฝากของขงเบ้งเนี่ยเมื่อเดินทางมาใกล้ถึงบริเวณเมืองตันฉองแล้วเนี่ย ก็มีทหารซึ่งเป็นหน่วยลาดตระเวนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยได้มารายงานว่าที่ด้านหน้าของพวกเราไม่ไกลนี่เนี่ยมันจะเป็นเมืองหนึ่งซึ่งชื่อว่าเมืองตันฉอง ในตอนนี้เนี่ยกองทัพของพวกวุยก๊กเนี่ยได้นำกำลังมาตั้งค่ายอยู่บริเวณเมืองนั้นแล้ว โดยเมืองนี้นี่มีเจ้าเมืองที่ชื่อว่าเฮ็กเจียว ได้สั่งทหารเนี่ยให้ทำกำแพงกั้นทำคูเขื่อนเนี่ยล้อมเมืองไว้หมดแล้ว ดูลักษณะเนี่ยจะเข้าตีได้โดยยาก ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการลดความสูญเสีย เห็นควรที่จะเลี่ยงไปทางอื่น ไม่ควรที่จะเข้าตีตันฉอง ขงเบ้งที่ได้ยินนั้นเนี่ยก็เลยได้บอกกับลูกน้องไปว่า ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เมืองตันฉองเนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ใหญ่นะ พอๆกับเกเต๋งเลย หากเรายึดตันฉองได้แล้วเนี่ย เวลาที่เราจะยกทัพไปบุกลกเอียง ซึ่งเป็นเมืองหลวงของวุยก๊กเนี่ย มันก็จะทำให้เราเดินทัพโดยสะดวก ดังนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ให้แม่ทัพอุยเอี๋ยนนำทัพหน้าของตนนั้นไปล้อมเมืองตันฉองไว้ ทางด้านอุยเอี๋ยนเนี่ยเมื่อได้รับบัญชาเนี่ยก็รับคำนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ได้นำทหารไพร่พลของตัวเองซึ่งเป็นทัพหน้าเนี่ยเข้าล้อมเมืองตันฉองนะครับ พยายามที่จะบุกตีเข้าไปยึดให้ได้ ก็ทำอย่างนี้นะครับบุกตีทะลวงฟันอยู่นั่นแหละ สู้กันไปสู้กันมาอยู่อย่างเงี้ย 4-5 วันแล้วก็ไม่สามารถที่จะยึดเมืองตันฉองได้ เมื่ออุยเอี๋ยนเห็นว่าล้อมตีเมืองตันฉองต่อไปเนี่ยก็สูญเสียเปล่าๆ ก็เลยเดินทางกลับมาหาขงเบ้งที่ทัพหลวงนะครับ จากนั้นเนี่ยก็รายงานว่าท่านขงเบ้ง ตามที่ท่านได้มอบหมายให้ข้าไปตีเมืองตันฉองนั้น ผ่านมา 4-5 วันแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้เลย เนื่องจากเป็นเมืองที่เข้มแข็งมาก โดยเฉพาะเจ้าเมืองที่ชื่อว่าเฮ็กเจียว มันเนี่ยเป็นผู้มีความรู้ความสามารถนะแถมยังให้กำลังใจปลุกใจให้พวกทหารที่อยู่ในเมืองเนี่ยสู้กับเราแบบ แลกชีวิตกันเลย นั่นจึงทำให้พวกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะตีเข้าไปยึดเมืองได้ ขงเบ้งที่เห็นหน้าอุยเอี๋ยนเนี่ยก็ดีใจนะครับนึกว่าตอนนี้อุยเอี๋ยนสามารถที่จะยึดเมืองตันฉองได้แล้ว แต่ว่าพอได้ฟังถ้อยคำที่อุยเอี๋ยนรายงานมาเนี่ย ก็ถึงกับโมโหนะครับความดันขึ้นเลยทีเดียว แล้วก็ได้ตวาดด่าอุยเอี๋ยนไปว่า เฮ้ยไออุยเอี๋ยน มึงนี่ก็เป็นถึงแม่ทัพใหญ่นะ เป็นทหารเอก กลำศึกมาก็นานมีประสบการณ์เยอะแยะ ก็อีแค่ตีเมืองตันฉองเล็กๆไม่ต่างจากลูกกระโปกหมาเนี่ยทำไมถึงทำไม่ได้ หรือที่ได้เป็นแม่ทัพใหญ่นั้นมันมาจากดวง ไปสอยดาวหรือว่าจับฉลากที่งานวัดได้มากันแน่ เมืองตันฉองเป็นเมืองเล็กๆแค่นี้เนี่ยยังตีไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยอย่าไปหวังตีเมืองลกเอียงเลย พอด่าอุยเอี๋ยนแล้วเนี่ยขงเบ้งก็ได้สั่งทหารให้ลากอุยเอี๋ยนไปฆ่าเลยนะครับ ตรงนี้ทุกท่านฟังไม่ผิดนะครับ ขงเบ้งได้สั่งทหารเนี่ยให้ลากอุยเอี๋ยนไปฆ่าเลย เนื่องจากไม่สามารถที่จะตีเมืองตันฉองได้ จากการพิจารณาตรงนี้น่าจะเห็นว่าขงเบ้งเนี่ยน่าจะโมโหมากแล้วแหละ แล้วก็คาดหวังสูง คิดว่ามันจะงานง่ายๆเนาะงานปอกกล้วยเข้าปาก แต่เอาไปเอามาเป็นงานหยาบซะได้ เมื่อหวังไว้มากก็ผิดหวังมากนั่นแหละครับ ก็เลยโมโหฉุนขาดเลย สั่งประหารซะ <laughs> อันที่จริงก็ไม่ควรที่จะทำอย่างนั้นหรอกครับ แต่ก็โชคยังดีนะครับอุยเอี๋ยนยังไม่ถึงฆาต เนื่องจากกิมเซี่ยงเนี่ยซึ่งเป็นทหารที่มาในทัพของขงเบ้งด้วยเนี่ยได้ขอชีวิตไว้พลางบอกกับขงเบ้งไปว่า เมืองตันฉองนั่นเนี่ยเดี๋ยวมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของข้าก็แล้วกัน ขงเบ้งที่ได้ยินดังนั้นก็สงสัยนะครับจึงได้ถามกิมเซี่ยงไปว่าท่านกิมเซี่ยง ท่านเห็นหรือไม่ว่าไอ้อุยเอี๋ยนมันยกทัพเข้าไปตีเมืองตันฉองตั้งหลายครั้งตั้งหลายวันก็ไม่มีท่าทีว่าจะยึดเมืองได้แล้วท่านจะทำเช่นไร กิมเซี่ยงก็เลยได้บอกว่า ตนเองนั่นเนี่ยกับเจ้าเมืองตันฉองที่ชื่อว่าเฮ็กเจียวเนี่ยเคยคบค้าสมาคมกันมาก่อน ประมาณว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนนั่นแหละครับรู้จักมักจีกัน ก็เลยจะขอเข้าไปเจรจา เพื่อเฮ็กเจียวเนี่ยจะใจอ่อนแล้วก็ยอมเป็นพวกเข้ามาสวามิภักดิ์ ขงเบ้งที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็นั่งคิดอยู่ชั่วครู่นะครับ ใช้กำลังใช้ไม้แข็งแล้วมันไม่ได้ผล งั้นลองใช้ไม้อ่อนลองดูก็ได้ ว่าแล้วก็อนุญาตนะครับ กิมเซี่ยงเมื่อรับคำสั่งมาแล้วเนี่ยก็ได้ออกจากค่ายนะครับเดินทางไปที่บริเวณเมืองตันฉอง เมื่อไปถึงหน้าค่ายก็ต้องหยุดนะครับเพราะว่าทหารที่อยู่บริเวณกำแพงเมืองเนี่ยได้ร้องถามมาว่าเฮ้ยเจ้าเป็นใครวะ กิมเซี่ยงก็เลยได้บอกว่าเรานั้นชื่อกิมเซี่ยงเป็นสหายสนิทของเฮ็กเจียวเจ้าเมืองตันฉองโปรดเปิดประตูให้เราเข้าไปเถิด ทหารที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็ได้ไปรายงานให้กับเฮ็กเจียวทราบเมื่อเฮ็กเจียวรู้ว่าเพื่อนของตนมาหาเนี่ยก็เลยได้สั่งทหารให้เปิดประตูเมืองจากนั้นเนี่ยก็ให้พากิมเซี่ยงเนี่ยเข้ามาพบ เมื่อมาเจอกันเนี่ย เฮ็กเจียวก็ได้ทักทายกิมเซี่ยงไปว่าเฮ้ยว่าไงเพื่อนรักโอ้ไม่ได้เจอกันนานนะเป็นไงมาไงถึงได้มาหาข้าที่เมืองในตอนนี้ กิมเซี่ยงก็เลยได้ตอบไปว่า คืออย่างนี้นะเพื่อนรัก คือตอนนี้เนี่ยข้าเนี่ยทำงานรับใช้ให้กับขงเบ้งนะอยู่ทัพจกก๊กเนี่ยแหละ ที่นี่เนี่ยก็จะไปตีเอาเมืองลกเอียงของวุยก๊กเนี่ยผ่านทางมาพอดีมาถึงเมืองตันฉองเนี่ยรู้ข่าวว่าเจ้าเป็นเจ้าเมืองเนี่ยก็เลยอยากจะเข้ามาคุยสักหน่อย เพื่อที่จะไม่ต้องให้เกิดการต่อสู้ให้เกิดการสูญเสียแก่ทั้งสองฝ่าย ก็เลยมาหาเจ้านี่แหละ เฮ็กเจียวที่ได้ยินเช่นนั้นนี่ก็โกรธนะครับได้ด่ากิมเซี่ยงไว้ว่าเฮ้ยไอ้เพื่อนรัก ถึงมึงจะเป็นเพื่อนกูแต่ว่าตอนนี้สถานะเราอยู่กันคนละฝ่ายนะ เองเนี่ยอยู่กับขงเบ้งแต่ข้าเนี่ยทำงานให้อุสุมาอี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นศัตรูกัน การที่เองจะมาบอกให้ข้านอบน้อมให้ยอมสวามิภักดิ์ให้แก่ขงเบ้งนั้นเป็นไปไม่ได้หรอก อย่าเสียเวลามาเกลี้ยกล่อมข้าเลย พอพูดเสร็จเนี่ยเฮ็กเจียวก็เดินหนีนะครับ จากสถานการณ์นี้ทำให้กิมเซี่ยงเนี่ยไม่สามารถที่จะเจรจากับเฮ็กเจียวได้ เมื่อเห็นว่าอยู่ไปก็ไร้บ่อยอยู่ไปไม่มีประโยชน์ก็เลยเดินทางกลับ เมื่อออกจากประตูเมืองมาได้แล้วเนี่ย ก็ได้มองย้อนขึ้นไปบนกำแพงเมืองนะครับเห็นเฮ็กเจียวเนี่ยกำลังยืนแอคอาร์ตอยู่ ก็เลยตะโกนไปว่า เฮ็กเจียวเพื่อนรักทำไมเจ้าถึงได้ไร้ไมตรีเช่นนี้เนี่ย ข้ามาดีนะมาเจรจามาขอพูดด้วยกับเจ้าเนี่ยพูดด้วยก็ไม่ยอมพูดด้วยแถมยังเดินหนีอีก ช่างไร้มารยาทไร้ไมตรีต่อกันเสียจริง เฮ็กเจียวที่อยู่บนกำแพงเนี่ยก็ดึงได้พูดสวนกลับมานะครับว่าเฮ้ยไอ้กิมเซี่ยง มึงอย่ามาลีลาอะไรจะไปไหนก็ไป รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เราเป็นศัตรูกัน กูเนี่ยรับใช้พระเจ้าโจยอย ซึ่งท่านก็ดูแลให้บริหารกิจการบ้านเมืองณเมืองตันฉองนี่เนี่ยดูแลข้าเป็นอย่างดีข้าก็สำนึกในบุญคุณ แล้วอยู่ๆจะให้ไปทรยศท่านแล้วไปเข้าไปสวามิภักดิ์กับขงเบ้งเช่นนี้เนี่ย หากใครรู้เข้าเนี่ยเขาจะตราหน้าได้ว่าเป็นคนชั่วช้าเลวทราม อับอายไปทั้งชั่วลูกชั่วหลานเลย ดังนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องเสียเวลามากล่อมกูเสียให้ยาก รีบขี่ม้ากลับไปที่ค่าย บอกกับขงเบ้งให้ยกทัพมารบกับกูไวๆ ถ้ามึงยังชักช้าลีลาพิลี้พิไรอยู่นี่เดี๋ยวกูจะเอาเกาทัณฑ์นี่แหละยิงกระบาลเข้าให้ กิมเซี่ยงที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็รู้ว่าคงไม่สามารถที่จะเกลี้ยกล่อมไอ้เฮ็กเจียวผู้นี้ได้แล้ว ก็เลยได้ขี่ม้ากลับไปที่ค่าย จากนั้นเนี่ยก็ได้รายงานผลให้กับขงเบ้งทราบ ขงเบ้งที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็โกรธนะครับ พร้อมกับด่าไอ้เฮ็กเจียวไว้ว่าโหไอ้เจ้าเมืองบ้านนอก มึงนี่มันโอหังนัก นี่กูอุตส่าห์นะ เจรจาแต่โดยดี หวังว่าจะใช้ไม้อ่อน นี่มึงกลับไม่สนใจกลับเมินเฉย แถมยังท้าทายกูอีกได้เดี๋ยวกูจัดให้ ว่าแล้วขงเบ้งเนี่ยก็ได้ถามกิมเซี่ยงไปว่าเฮ้ยกิมเซี่ยง ที่ได้เข้าไปเจรจาคุยกับมันในเมืองเนี่ยพอจะสังเกตเห็นไหมว่าข้างในนั่นเนี่ยมีทหารประมาณเท่าใด กิมเซี่ยงก็จึงได้ตอบไปว่าเท่าที่คาดคะเนโดยสายตาเนี่ยน่าจะมีทหารอยู่ราวๆไม่เกิน 3,000 คนนะเจ้านาย ขงเบ้งที่ได้ยินดังนั้นเนี่ยก็ถึงกับหัวเราะออกมานะครับพร้อมกับบอกว่าโอ้โห กะอีแค่ทหาร 3,000 คนเนี่ยมันไม่ต่างจากฝูงมดปลวกที่อยู่บนฝ่ามือเลย จะกำก็ตายจะคายก็รอด ทหารจำนวนน้อยนิดแค่นี้เนี่ยทำไมไอ้อุยเอี๋ยนมันตีไม่ได้วะสงสัยที่ได้ตำแหน่งแม่ทัพมาเนี่ยมันคงฟลุกว่ะหรือไม่ก็จับฉลากได้อย่างที่ข้าว่าไว้นั่นแหละ เอาอย่างนี้คอยดูแล้วกันเดี๋ยวข้าจะโชว์ให้เด็กมันดู ว่าการยกทหารเข้าไปยึดเมืองเนี่ยเขาทำกันยังไง พอถึงรุ่งเช้าเนี่ยขงเบ้งก็สั่งทหารนะครับให้เขาโจมตีเมืองทันที โดยทหารเนี่ยก็เอาบันไดนะครับพยายามที่จะใช้บันไดนี่แหละที่พกมาด้วยเนี่ยเข้าไปพาดบริเวณกำแพงเมืองโดยการที่จะปีนขึ้นไปยึดหอรบให้ได้ ทางด้านของเฮ็กเจียวเนี่ยเมื่อรู้ว่าขงเบ้งใช้แผนการที่จะใช้บันไดพาดแล้วก็ให้ทหารไต่ขึ้นมาเนี่ยก็ได้สั่งทหารของตนเนี่ยให้ใช้ไฟเผาบันไดนะครับหรือไม่ก็ไอ้ยันบันไดเนี่ยให้ตกลงไปด้านล่างซะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เอาเกาทัณฑ์เนี่ยระดมยิงอัดลงไป ทหารของขงเบ้งที่ทั้งถือบันไดเนี่ยพยายามไต่ขึ้นมาเนี่ยก็ถูกเกาทัณฑ์ถูกลูกธนูเนี่ยยิงล้มตายเป็นอันมากทำยังไงก็ไม่สามารถที่จะไต่ขึ้นกำแพงไว้ได้สักที บางคนไต่ขึ้นไปจะถึงแล้วก็โดนถีบลงมาบางคนกำลังจะไต่ได้ไปสักครึ่งทางเนี่ยก็โดนเกาทัณฑ์ยิงไอ้พวกที่จับบันไดอยู่เนี่ยก็โดนเกาทัณฑ์ยิงเหมือนกันทำให้ไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆเป็นเป้านิ่งได้ต้องวิ่งหนีตายเตลิดกันกลับมา ทางฝั่งแม่ทัพนายกองที่มากับขงเบ้งเนี่ยเมื่อเห็นสถานการณ์ว่าทหารของฝ่ายตนเนี่ยไม่สามารถที่จะ บุกยึดเมืองตันฉองได้ อีกทั้งยังวิ่งหนีตายกลับมาเนี่ย ก็ได้มองไปที่ขงเบ้งนะครับโดยเฉพาะอุยเอี๋ยนเนี่ยมองไปที่ขงเบ้งพร้อมกับอมยิ้มนิดหน่อยเหมือนจะสะใจอะไรบางอย่างอยู่ในใจ <laughs> ขงเบ้งที่เห็นว่าตอนนี้เนี่ยสายตาของเหล่าทหารขุนพลเนี่ยจับจ้องมาที่ตนเองเนี่ยก็เลยได้พูดแก้เขินไว้ว่า เมื่อกี้เนี่ยข้าได้ลองหยั่งเชิงดูแล้วทำให้ทราบถึงจำนวนทหารและอาวุธที่พวกมันใช้ การที่ทหารของฝ่ายเราวิ่งหนีตายกลับมาเช่นนี้เนี่ยไม่ถือว่าแพ้หรอก เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของข้าพวกท่านไม่ต้องกังวลไป เมื่อขงเบ้งรู้ว่าทางฝ่ายของตันฉองนั้นใช้เกาทัณฑ์เป็นอาวุธหลัก ก็เลยได้สั่งทหารของตนเนี่ยให้ทำโล่นะครับโล่กำบัง โดยหาเศษไม้เศษอะไรแถวๆนั่นแหละมาทำเป็นโล่เพื่อใช้ป้องกันลูกเกาทัณฑ์ที่ยิงลงมาจากด้านบน เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วเนี่ยก็ได้สั่งทหารบุกเข้าโจมตีเมืองอีกครั้ง โดยใช้มุกเดิมนั่นแหละครับแต่ว่าเพิ่มอุปกรณ์นิดหน่อยโดยให้ทหารเนี่ยไต่บันไดขึ้นไปแล้วก็เอาโล่ที่ทำจากไม้เนี่ยป้องกันตัวเองป้องกันลูกเกาทัณฑ์ที่ทางฝ่ายที่ทหารที่อยู่บนคูเมืองเนี่ยยิงลงมา ทางฝ่ายของเฮ็กเจียวนะครับเจ้าเมืองตันฉองที่เห็นดังนั้นเนี่ย ก็เปลี่ยนแผนนะครับโดยเปลี่ยนจากลูกธนูเนี่ยเป็นก้อนหินนะครับ ทหารที่อยู่บนกำแพงเมืองเนี่ยก็ระดมขว้างก้อนหินทั้งขว้างทั้งโยนก้อนหินเนี่ยมีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่เนี่ยขว้างลงมาใส่ทหารของขงเบ้งที่กำลังไต่ขึ้นมาเนี่ย ไอ้โล่ที่ทหารของพวกขงเบ้งทำไว้เนี่ยมันเอาไว้กันเฉพาะธนูนะครับไม่ได้เตรียมการไว้สำหรับกันพวกก้อนหินที่มีน้ำหนักมากขนาดนี้ทำให้เมื่อก้อนหินเนี่ยได้กระแทกเข้ากับโล่เนี่ยโล่ก็ถึงกับแตกกระจายนะครับ คนที่ถือโล่อยู่เนี่ยก็ถูกแรงกระแทกไปด้วยทำให้กลิ้งตกจากบันไดไอ้พวกที่อยู่ด้านล่างก็เหมือนกันครับ ถูกก้อนหินที่ร่วงลงมาจากด้านบนเนี่ยกระแทกเข้าให้ก็ตายไปหลายคนนะบางก็โดนหนังสติ๊กยิงเข้าไปตาบอดก็มี ไม่สามารถที่จะตีฝ่าบุกยึดเมืองเข้าไปได้ ทางฝ่ายขงเบ้งที่สังเกตการอยู่เนี่ยเห็นว่าทหารของตนไม่สามารถที่จะยึดเมืองได้หากจะยื้อต่อไปเนี่ยก็มีแต่จะสูญเสียเปล่าๆก็เลยได้สั่งให้ถอยทัพกลับ ในตอนนี้เนี่ยขงเบ้งเริ่มเครียดแล้วนะครับเพราะว่าจะตีฝ่ายังไงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปยึดเมืองได้ อีกทั้งยังถูกแรงกดดันจากพวกทหารพวกขุนศึกที่มาด้วยประมาณว่าโม้ไว้เยอะนะครับ ขงเบ้งเนี่ยก็เก็บตัวเงียบนะครับครุ่นคิดแผนการที่จะหาทางเข้าไปยึดเมืองตันฉองให้ได้ พอตกค่ำเนี่ยก็เหมือนจะคิดอะไรบางอย่างออก ก็จึงได้สั่งการให้เลี้ยวหัวนะครับ คุมทหารจำนวน 3,000 คนเนี่ยเดินทางไปที่ใกล้ๆบริเวณกำแพงเมืองตันฉองอาศัยความมืดในพรางตัวอยู่บริเวณนั้น จากนั้นเนี่ยก็ให้ทำการขุดอุโมงค์หวังจะให้ทะลุลอดใต้กำแพงเข้าไปภายในเมือง ประมาณว่าหากขึ้นไปทางด้านบนไม่ได้แล้ว ก็ลงด้านล่างก็แล้วกัน ทางด้านเฮ็กเจียวเจ้าเมืองตันฉองเนี่ยก็รู้ทันนะครับเหมือนมันจะเดาใจขงเบ้งออกแทบทุกอย่างเลยเหมือนมีตาทิพย์ <laughs> ก็ได้สั่งทหารเนี่ยไปดักสกัดนะครับ วิธีการก็คือเมื่อฝ่ายทหารของขงเบ้งเนี่ยขุดอุโมงค์จนทะลุขึ้นมาสู่บนพื้นดินได้แล้วเนี่ยก็ให้ดักอยู่บริเวณปากรูนั่นแหละครับ ใช้หอกใช้ง้าวมาตลอดจนอาวุธมีคมนี่ทิ่มแทงเข้าไป บ้างก็ใช้น้ำร้อนหรือน้ำมันเนี่ยเทราดลงไปในรูเนี่ยแล้วก็จุดไฟ ทำให้ทหารที่อยู่ภายในถูกไฟคลอกนะครับต้องมุดย้อนกลับมาเนี่ยบางคนก็ไม่สามารถที่จะมุดออกมาได้ตายคาที่ตายคารูก็มี ทำให้แผนการที่จะขุดอุโมงค์ลอดใต้กำแพงเข้าไปภายในเมืองเนี่ยล้มเหลวนะครับไม่สามารถที่จะทำได้ เมื่อเห็นว่าเฮ็กเจียวรู้ทันแผนการของตนแล้วเนี่ยก็ได้สั่งทหารให้ถอยทัพกลับนะครับ สภาพของขงเบ้งในตอนนี้เนี่ยไม่ต่างเลยจากพวกที่เบาหวานความดันขึ้นเลยนะ <laughs> ดูเครียดมากเลยหน้าตาก็ดำ ดำคล้ำดำจนเขียวเพราะว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอน คิดวางแผนที่จะตีเมืองเอาตันฉองอยู่ตลอดเวลา ประกอบกับถูกกดดันจากพวกแม่ทัพนายกองที่มาด้วยก็เลยทำให้เครียดเป็นพิเศษนะครับ ในเมื่อรู้ว่าใช้แผนการต่างๆมันไม่ได้ผลขงเบ้งก็เลยสั่งทหารเนี่ยเข้าโจมตีมันตรงๆนี่แหละครับ ทางฝ่ายของเฮ็กเจียวซึ่งเป็นเจ้าเมืองตันฉองเนี่ยก็สู้แบบสุดชีวิตนะครับสามารถที่จะต้านทานแล้วก็ยื้อเวลาการรบเนี่ยออกไปได้ถึง20กว่าวัน ทางฝ่ายของขงเบ้งเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งที่กำลังคิดหาวิธีที่จะยึดเมืองตันฉองเนี่ยก็ได้รับรายงานมาว่าขณะนี้เนี่ยทางทิศตะวันออกเนี่ยมีกองทัพกองหนึ่งกำลังเคลื่อนที่เข้ามา ขงเบ้งก็เลยได้ถามว่าเอ้ยมันเป็นกองทัพของใครวะ ทหารก็เลยได้รายงานว่าเป็นกองทัพของวุยก๊กขอรับ นำมาโดยแม่ทัพที่ชื่อว่าอองสง ขงเบ้งที่ได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็ถึงกับเครียดนะครับจากที่เครียดก็เดิมอยู่แล้วเนี่ยยิ่งเครียดเป็น 2-3 เท่าเลย เพราะว่าหากมัวแต่ตีเมืองตันฉองอยู่เนี่ยอาจจะถูกทัพของอองสงเนี่ยตลบหลังเอาได้ ดังนั้นเนี่ยขงเบ้งก็เลยเปลี่ยนใจนะครับเลิกตีเมืองตันฉองแล้ว เปลี่ยนมาจัดทัพเนี่ยเพื่อรบกับทัพของอองสงแทน ทำให้เมืองตันฉองเนี่ยสามารถอยู่รอดปลอดภัยนะครับไม่โดนขงเบ้งเนี่ยตีแตก จนทัพของอองสงทัพกองหนุนเนี่ยสามารถมาช่วยได้ทัน สำหรับเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ครับอันที่จริงมันก็จะมีศึกที่ทัพของขงเบ้งสู้กับอองสงอยู่แต่ว่ามันก็จะยืดยาวนะครับค่อนข้างยาวเลยแหละในการรบครั้งนี้ก็เลยเดี๋ยวขอสรุปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน โอเคทีนี้มาว่ากันในเรื่องของการที่ไม่สามารถที่จะตีเมืองตันฉองให้แตกได้นี่ คือตรงนี้ต้องบอกว่าขงเบ้งค่อนข้างที่จะเสียหน้ามากๆเลยสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้ เพราะว่าตนเองเนี่ยได้ไปดูถูกอุยเอี๋ยนไว้เยอะนะครับประมาณว่าแค่เมืองเล็กๆมีทหารเพียงแค่ 3,000 คนเนี่ยอุยเอี๋ยนเนี่ยเป็นถึงแม่ทัพใหญ่ทำไมถึงไม่มีปัญญาไปตียึดเมืองเอาได้คือด่าเขาไว้ประมาณเนี้ยแถมยังจะให้ทหารเนี่ยลากเขาไปตัดหัวอีกนะ โอ้ ที่พอถึงเวลาของตนเองเนี่ยมันเป็นปัญหาเลยเพราะว่าตนเองก็ดันไปโม้ไง ไปโม้ไว้ว่าโอ้ยเมืองแค่นี้น่ะ มันจะไม่คณามือของตนเองหรอกเดี๋ยวจะทำให้เด็กมันดู แต่พอเอาเข้าจริงมันไม่เป็นอย่างที่คิดสิครับ ไม่ว่าจะใช้วิธีการไหนใช้บันไดไต่ขึ้นไปครั้งแรกเนี่ยก็โดนธนูโดนเกาทัณฑ์นี่ยิง วิ่งหนีตายกลับมา พอครั้งที่สองแก้เกมโดยทำเป็นพวกทำโล่ทำอะไรมากันไว้เนี่ยทั้งฝากของเฮ็กเจียวซึ่งเป็นเจ้าเมืองเนี่ยก็รู้ทันนะครับ เปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนอุปกรณ์แก้เกมคืนโดยการใช้ก้อนหินเนี่ยพวกก้อนหินใหญ่ก้อนหินเล็กเนี่ยทุ่มลงไป โล่ไม้โล่พวกเนี่ยมันไม่ทนทานหรอกครับโดนก้อนหินพวกนี้เข้าไปมันก็แตกไอคนที่อยู่ด้านล่างมันก็เจ็บเนี่ยถึงขั้นตายเลยนะไอพวกก้อนหินพวกนี้เนี่ย ทำให้ต้องวิ่งหนีตายกลับมาเป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สามเนี่ยก็เหมือนจะดีนะเป็นแผนที่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวในการที่จะขุดอุโมงค์เข้าไปเนี่ยแต่ว่าก็เหมือนฟ้าไม่เป็นใจนะเหมือนเฮ็กเจียวเนี่ยมันฉลาดหรืออะไรหรือเปล่าหรือมันมีหูทิพตาทิพไหมถึงสามารถที่จะเดาใจขงเบ้งได้แทบจะทุกอย่างทุกครั้งเลย เขาขุดอุโมงค์เนี่ยมันยังให้ทหารไปคอยดักนะ โผล่มาเมื่อไหร่ก็ใช้ทวนใช้อะไรแทงเนี่ยไม่ต่างจากไปแทงหนูแทงปลาไหลเลย <laughs> ตรงนี้เนี่ยทำให้ขงเบ้งเนี่ยบอกตรงๆว่าหมดสภาพ หมดปัญญาที่จะตีเอาเมืองได้เลยนะ โอ้ยเครียดนะ โม้กับเขาไว้เยอะไง <laughs> ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าขงเบ้งมันพลาดมันก็ไม่เชิงหรอกครับ ต้องบอกว่าไอ้เฮ็กเจียวเจ้าเมืองตันฉองเนี่ยมันก็เก่งนะ เพอๆนี่สมองมันอาจจะดีกว่าสุมาอี้ก็ได้ สามารถที่จะรู้ทันแผนการของขงเบ้งไปหมดแทบทุกอย่าง ทั้งที่จำนวนทหารก็น้อยกว่านะ มีทหารเพียง 3,000 คนเองอยู่ทั่วทั้งเมืองอ่ะสามารถที่จะต้านทหารขงเบ้งที่ยกทัพไปเป็นแสนได้เนี่ยถือว่าการบริหารจัดการกองทัพขวัญกำลังใจและก็ สภาพฝีมือตลอดจนทรัพยากรความฮึกเหิมอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าอยู่ในขั้นดีเยี่ยมเลย แต่ก็อย่างว่าแหละครับสุดท้ายมันก็แพ้เรื่องจำนวนอยู่ดีนะ จะเห็นว่าเฮ็กเจียวก็รู้เรื่องนี้ดีนะครับเพราะว่ายังไงเสีย 3,000 คนมันก็ไม่สู้พวกที่ยกมาเป็นแสนได้หรอกดังนั้นก็ทำได้แต่เพียงทางเดียวครับก็คือยื้อเวลาให้ได้นานมากที่สุด ยื้อจนพวกกองหนุนหรือกองทัพที่สุมาอี้ส่งมาโดยมีอองสงเป็นแม่ทัพเนี่ยสามารถมาช่วยได้ทัน ซึ่งหากอองสงยกทัพมาช้าไปสักอาทิตย์2อาทิตย์นี้ก็เชื่อว่าขงเบ้งน่าจะยึดเมืองได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่อุยเอี๋ยนเนี่ยไม่สามารถที่จะทำตามคำสั่งของขงเบ้งได้ จนขงเบ้งเนี่ยถึงขั้นสั่งประหารชีวิตเนี่ย มันก็ในความรู้สึกของผมเนี่ยมันรู้สึกว่าจะเกินไปเนาะ <laughs> โอ้พลาดแค่นี้เองไม่ได้ถึงกับแพ้หรอกแค่ตีเมืองไม่ได้ ตีไม่ได้ก็ไปตีใหม่สิอันนี้ก็โมโหซะเหลือเกินอีกทั้งผมเชื่อว่าขงเบ้งเนี่ยน่าจะไม่ถูกชะตา กับอุยเอี๋ยนสักเท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมาจากที่ขงเบ้งเนี่ยเคยอ่านตำราเกี่ยวกับการดูลักษณะของคนนะตำราดูโงเห้งนั่นแหละครับ ซึ่งอุยเอี๋ยนเนี่ยเข้าตำราที่ว่าในอนาคตในภายภาคหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นคนที่คิดไม่ซื่อและก็ก่อกบฏได้ ทำให้ขงเบ้งเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจอุยเอี๋ยนหรอกครับไม่กินเส้นกันเลยทีเดียว ดังนั้นด้วยความโมโหด้วยความฉุนขาดเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ค่อยยับยั้งชั่งใจเท่าไหร่ก็เลยสั่งประหารอุยเอี๋ยนไปอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงแล้วแม้จะเกลียดกันหรือไม่ชอบกันสักเท่าไหร่เนี่ยหน้าศึกนะครับเวลารบทัพจับศึกสงครามเนี่ยอุยเอี๋ยนไปถึงแม่ทัพใหญ่นะการที่จะสั่งประหารเลยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ถูกต้องหรอกครับ อาจจะลงโทษเล็กๆน้อยๆก็ได้ หรือไม่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะต้องลงโทษอะไรเลยโดยซ้ำเพราะว่าอุยเอี๋ยนไม่ได้แพ้นะครับแค่ยึดเมืองไม่ได้แล้วก็ถอยกลับมาเฉยๆเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละเป็นคลิปสั้นๆเนาะเอาสบายๆก็แล้วกันในวันหยุดหรรษานะครับ เหมือนเดิมนะครับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ10,000 กว่าคนแล้วตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเรื่อยมาโอ้ผมไปอ่านคอมเมนต์นี่ก็มีทั้งติชมนะครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเช่นกันนะครับที่ให้กำลังใจว่ามีหลายคอมเมนต์ให้กำลังใจดีมากโอ้เดี๋ยวผมจะทำมาละ10 คลิปเลยแล้วกัน <laughs> สำหรับใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นหรือทัศนะเกี่ยวกับเรื่องเนื้อเรื่องในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานของขงเบ้ง หรือเรื่องของเฮ็กเจียวเจ้าเมืองตันฉองที่สามารถที่จะยื้อยุดฉุดกระชากลากเวลาจนทัพหลังทัพหนุนเนี่ยมาช่วยได้ทัน ตรงนี้ก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาได้ครับไม่มีผิดมีถูกนะครับ ถือเป็นการเรียนรู้ร่วมกันเราจะได้เห็นทัศนะความคิดเห็นของท่านต่างๆโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ